อย่าคิดดูถูกหยามหมิ่นผู้ประกันตนโดยการใช้ระบบสวการเลือกตั้งโดยอ้อมมาใช้ผมอยากถามไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณตรีนุชเทียนทองแผนการเลือกตั้งสำนักงานประกันสังคมคือเดือน 7ทั้งที่เราจะหมดวาระในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ละถ้าเลือกตั้งเดือนกรกฎาคมกว่าจะรับรองผลก็ปาเข้าไปเดือนกันยาจะมีช่วงสุญญากาศนานถึงประมาณ 7-8 เดือน
อืม
สิ่งเหล่านี้ทำให้การผลักดันสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนล่าช้าการจัดเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมไม่ควรที่จะเกิน 60 วันนับจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 และต้องเป็นการเลือกตั้งทางตรงอย่าคิดดูถูกหยามหมิ่นผู้ประกันตนโดยการใช้ระบบสวการเลือกตั้งโดยอ้อมมาใช้ตอนนี้มีกรรมาธิการสวตั้งอนุกรรมการประกันสังคมขึ้นมาก็มีข้อเสนอว่าถ้ามีการเลือกตั้งประกันสังคมเนี่ยทีมประกันสังคมก้าวหน้าก็จะชนะอีกดังนั้นควรจะมีการเลือกตั้งเหมือนกับสวทำแบบนี้คือการดูถูกประชาชนอย่างมาก